สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ฝากไว้ได้แล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตออดิโอนะครับซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดครับสำหรับท่านไหนที่สนใจหรือว่าชื่นชอบก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ 095-224-6497 นะครับแล้วก็ 087-421-7464 นะครับวาเทคนะครับมีรุ่น 1,200 RMS ก็มีนะครับตัวนี้ 2,400 RMS นะครับ 3,600 RMS นะครับมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ2,400นะเป็นหน้าบัตเทคครับตัวนี้ 12,500 บาทนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ ตัว 1,200นะครับตัวนี้ 1,500 บาทนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Switching นะครับเป็นรุ่น 3,600 VZ นะครับ มีพอมีอยู่นะครับมีอยู่ 2 แท่นนะครับสำหรับตัว 3,600 VZ นะครับผมตัวนี้ 14,500 บาทนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว Botech นะครับ 2,400 VZ นะครับท่านไหนที่สนใจนะครับมีอยู่ 1 แท่นนะครับผมตัวนี้นะครับคอร์สมาเลนี่นะครับตัวนี้ 8,500 บาทนะครับเป็น คอร์สดิจิตอลนะครับเป็นรุ่น 260P นะครับ 260P นะครับ 8,500 บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็นฟุกนะครับฟุก 3,600 มีอยู่ 2 แท่นนะครับตัวนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับท่านไหนที่สนใจนะครับก็ inbox เข้ามาได้นะครับสิริชัย 3,600นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 7,000 บาทนะครับสำหรับ Power Amp Switching นะครับของสิริชัยนะครับ เป็นคลาส D นะครับสำหรับตัวนี้ท่านไหนสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปช่วงเช้าๆนะครับท่านไหนที่ว่างๆนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอ นะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมในส่วนของ ดอกลำโพงนะครับอันนี้โซน ดอก 18 นิ้วนะครับ 18 นิ้วก็จะมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับไม่ว่าจะเป็น Challenger นะครับ650นะครับตอนนี้ดอกละ 2,500 บาทนะครับผม แล้วก็จะเป็นดอกคาเนะนะครับเป็นรุ่นอินทนนท์นะครับโครงหล่อนะครับตัวนี้ กำลังวัตต์อยู่ที่ 1,200 วัตต์นะครับตัวนี้เริ่มต้นที่ดอกละ 1,700 บาทนะครับถึง 2,000 บาทต่อดอกนะครับ แล้วก็จะเป็นดอก 12 นิ้วนะครับ PR นะครับหลายรุ่นหลายยี่ห้อไม่ว่าจะเป็นEminent นะครับ Eminent 15 นิ้วนะครับ ดอกโครงหล่อนะครับ 12 BM นะครับผมเป็นโซนของมือ2นะครับสำหรับตัวนี้ ก็จะเป็นแหลมจรวดนะครับแหลมจรวดของ NPE นะครับ เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ550 บาทนะครับต่อตูดนะครับสำหรับตัวนี้ไม่ว่าจะเป็น Power Mix นะครับ Power Mix ของ P ของ Pro พัทนะครับสำหรับตัวนี้ Pro พัทนะครับ 3,500 บาทนะครับสำหรับ Pro พัทนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Pro Eurotech นะครับ 5,300 บาทนะครับต่อตัวนะครับสำหรับ Power Mix นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ คอร์สนะครับเป็นคอร์ส อนาล็อกนะครับมี 2 ทาง 3 ทางให้เลือกนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับเดี๋ยวจะพาชมในส่วนของ เครื่องปั่นไฟนะครับส่วนนี้นะครับเครื่องปั่นไฟท่านไหนที่ยังมองหาเครื่องปั่นไฟเล็กนะครับเอาไว้ใช้งานตัวนี้เลยนะครับเป็นตัว 6.5 นะครับกิโลวัตต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับตัวนี้ เป็นรุ่น TMG นะครับ TMG 8000K นะครับตัวนี้ ท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับผม ใช้งานปกตินะครับตัวนี้ใช้งานปกติ ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของตู้นะครับตู้แผ่นดินไหวนะครับ ตัวนี้นะครับของไพศาลนะครับ ใบละ 2,200 บาทนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้ครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านไหนที่ ต้องการนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ